รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะ วันนี้เราก็พาคุณผู้ชมนะคะ มารับอากาศเย็นสบายนะคะ แล้วก็กิจกรรมดีๆค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวติดตามกันไปพร้อมกันนะคะ พร้อมกับสาระอื่นๆค่ะ ที่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมจะได้ร่วมกันอัปเดตไปด้วยกัน วันนี้มีอะไรเตรียมมาไปรับชมกันเลยค่ะ
วันนี้เรามาในเส้นทางสายศรัทธาเริ่มที่วัดเขาวันชัยนวรัตน์เป็นวัดสาขาที่ แปดสิบสอง ของวัดหนองป่าพงอยู่ที่อำเภอปากช่องเป็นอุโบสถลายไม้แห่งเดียวในโลกตั้งอยู่บนเขาสูงคล้ายกับบ้านไม้สมัยโบราณมีทั้งหมดสามชั้นชั้นที่หนึ่งคือด้านล่างเป็นสระน้ำสีฟ้าใสชั้นที่สองสำหรับนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติธรรมและชั้นที่สามสำหรับการทำสังฆกรรมของพระภิกษุรายล้อมด้วยธรรมชาติสงบเงียบได้ทำบุญไหว้พระแล้วยังเก็บภาพสวยๆได้อีกด้วยชวนมากราบรูปหล่อหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดบุไผ่อำเภอวังน้ำเขียวซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และสาธุชนได้ร่วมทรัพย์ร่วมแรงใจกันจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาและใกล้เคียงที่มีความเคารพศรัทธาได้มากราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดงานแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีราชนารีสดุดีเจ็ดสิบพรรษารวมสืบสานและอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไทยนำเสนอบทเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงลูกทุ่งไทยมีศิลปินนักร้องร่วมสมัยถ่ายทอดบทเพลง
เป็นโอกาสอันดีนะครับจัดมหกรรมเพลงลูกทุ่งเทิดพระเกียรติศิลปินที่เชิญมาในวันนี้เนี่ยมันเป็นการเชื่อมต่อหลายๆยุคได้นะครับที่จะมานำเสนอบทเพลงผู้สูงอายุเองนะครับคนวัยทำงานรวมถึงคนรุ่นใหม่ที่ชอบเพลงลูกทุ่งได้มีโอกาสที่จะมารวมตัวกันร่วมกันแสดงออกนะครับความจงรักภักดีผ่านกิจกรรมการแสดงดนตรีเพลงลูกทุ่งสมเด็จพระเทพนั้นท่านประพันธ์เพลงด้วยพระราชนิพนธ์เพลงด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนเพลงลูกทุ่งมาโดยตลอดจึงเป็นที่มาของการจัดงานในวันนี้ครับ
โดยมีประชาชนร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณลงนามถวายพระพรและชมงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งเทิดพระเกียรติอย่างคับคั่ง
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
กระทรวงพาณิชย์เดินหน้าช่วยลดภาระค่าครองชีพพี่น้องประชาชนต่อเนื่องยกทัพสินค้าราคาประหยัดจัดงานธงฟ้าราคาประหยัดที่จังหวัดสกลนครระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ที่ตำบลพังโคนอำเภอพังโคนรวมสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตกว่า หนึ่งพัน รายการลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ จัดจำหน่ายแก่ประชาชนในพื้นที่สกลนครและใกล้เคียงรวมถึงสินค้าผลไม้ที่เชื่อมโยงจากกลุ่มเกษตรกรในราคาพิเศษทุกวัน
วันนี้เราขนกันมาเต็มที่นะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์พี่น้องในจังหวัดสกลนครและจังหวัดข้างเคียงครับให้ มาร่วมงานธงฟ้าราคาประหยัดที่อำเภอพังโคนครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นี้นะครับ นอกจากสินค้าอุปโภคบริโภคเรายังมี Thailand Food Festival นะครับนำผลไม้จากจังหวัดต่างๆ เข้ามาร่วมงานนะครับ ก็มีทั้งมังคุดสับปะรดแล้วก็ผลไม้อื่นๆนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารและของกินอื่นๆ ภายในงานครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เรามีสมุนไพรจำนวนมากนะครับก็ขึ้นชื่อเรื่องสมุนไพรก็เรียนเชิญเข้ามาร่วมงานกันนะครับ
เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ควบคู่ไปกับการสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจไทย สำนักงานพาณิชย์จังหวัดมหาสารคามจัดงานแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้าฮักหลายมหาสารคาม หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สร้างชุมชนสู่การพัฒนาสร้างสรรค์ภูมิปัญญาก้าวไกลสู่สากล พร้อมจัดกิจกรรมร่วมสร้างธุรกิจและการเจรจาเชื่อมโยงธุรกิจการค้าให้กับผู้ประกอบการ โอ ท็อป เอส เอ็ม อี เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพทางด้านการตลาด สร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุน และเพิ่มช่องทางการค้าการลงทุนให้กับผู้ประกอบการ ทั้งที่เป็นกลุ่มเกษตรกร กลุ่มสหกรณ์การเกษตร วิสาหกิจชุมชน กลุ่ม โอ ท็อป และ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดมหาสารคาม เพื่อยกระดับสินค้าให้เป็นที่ยอมรับของตลาดสากลและตลาดดิจิทัลมากขึ้น
จังหวัดมหาสารคามให้พี่น้องรู้ว่าเรามีของดีอะไรบ้าง การที่ท่านมาเลือกซื้อหาเนี่ยเป็นนอกจากเป็นการส่งเสริมอาชีพรายได้ให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ชนบท ยังเป็นการกระตุ้นการสร้างงานกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศด้วยครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชมงานนี้ครับ
ซึ่งงานจัดขึ้น สอง ครั้ง โดยครั้งที่ หนึ่ง จัดขึ้นที่เซ็นทรัลระยอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา และครั้งที่ สอง เตรียมจัดขึ้นที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ อาร์ เอส Group หนึ่งในผู้นำระดับโลกด้านการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์และบริการสำหรับอุตสาหกรรมและอิเล็กทรอนิกส์แบบ Omnichannel ประกาศเข้าร่วมงาน NEPCon Thailand สองพันยี่สิบห้า งานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมการผลิตอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ไบเทคบางนา เตรียมจัดแสดงศักยภาพแบบครบวงจร พบกับผลิตภัณฑ์จาก อาร์ เอส Pro Brand ด้วยโซลูชันแบบครบวงจรที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของลูกค้า เพื่อช่วยให้อุตสาหกรรมการผลิตในทุกภาคส่วนก้าวสู่การเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลตามแนวคิด เอ ไอ และ Smart Semiconductor ที่เป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์
ผู้ที่มาร่วมงาน NEPCon นะคะดิฉันเชื่อว่าต้องการมองหาสินค้าที่มีความแม่นยำมีประสิทธิภาพในการผลิต ซึ่งสินค้าของ อาร์ เอส อะค่ะ เรามีความแม่นยำในเรื่องของการจัดส่ง เรามีในเรื่องของเทคโนโลยี solution ต่างๆ ซึ่งสามารถตอบโจทย์ลูกค้าในงานนี้ได้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ อาร์ เอส นะคะ เพื่อดูสินค้ามากกว่า หกแสน รายการ สินค้าหลากหลายเนี่ยเรามีสินค้าสต็อกในประเทศไทย สามารถจัดส่งได้รวดเร็วค่ะ
เอ็ดดาจัดการประชุมนานาชาติ The International Conference on Digital Trade Facilitation and Implementation Advancing Electronics Transaction Through UNCITRAL Model Laws รวมผู้เชี่ยวชาญระดับโลกร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับการส่งเสริมธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์และการค้าดิจิทัลข้ามพรมแดน ผ่านกรอบกฎหมายและนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อส่งเสริมธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านกฎหมายตัวอย่างของ UNCITRAL โดยมีเป้าหมายให้ประเทศไทยสามารถปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าร่วมกรอบความร่วมมือทางกฎหมายของ UNCITRAL ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด แปดแปดเก้า
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยสวยงามมากๆนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมาถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีโอกาสนะคะ ก็อย่าลืมเดินทางมาท่องเที่ยวสำหรับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะถูกใจนะคะ ยังไงก็อย่าลืมที่จะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ กับรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะคะ ทุกวันอาทิตย์ทางททบห้าเรามาเจอกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ